สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องของปรากฏการณ์นะครับเอลนีโญนะครับแล้วก็เรื่องของปรากฏการณ์ลานีญาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับในรายวิชาโลกและดาราศาสตร์นะครับมาสเตอร์ก็จะมาทำพาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญานะครับ สำหรับนักเรียนนะครับที่เรียน เรียนคาบนี้นะครับก็จะมี ใบงานนะครับในใน Classroom นะครับมาสเตอร์ได้อัพลงแล้วนะครับแล้วก็เนื้อหาที่เป็นชีตหรือว่าเขาเรียกว่าเอกสารที่เป็นตัว PowerPoint นะครับของรายวิชาที่เรียนมาก่อนก่อนหน้านี้นะครับมาสเตอร์ได้ทำการอัพลงให้แล้วนะครับเผื่อนักเรียนคนไหนนะครับอยากจะทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมานะครับจากครั้งก่อนๆนะครับเพื่อเตรียมตัวสอบหรือว่าเอาไว้อ่านนะครับมาสเตอร์ได้อัพลงให้แล้วนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับที่มันเป็นลักษณะของปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาเนี่ยมีรูปร่างอย่างไรนะครับหน้าตายังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการคิดยังไงนะครับนักเรียนสามารถเข้าไป ดูเอกสารในใน Classroom ได้แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับมาสเตอร์เลยนะครับแล้วก็ส่งท้ายคาบได้เลยนะครับจะได้ไม่มีการบ้านเนาะ นะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับเรื่องของใบงานนะครับถ้าเราเปิดใบงานดูนะโจทย์ข้อแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาถามหามีทั้งหมดสามอย่างถูกไหมนะครับข้อแรกเนี่ยนะครับเขาถามหาปัจจัยใดบ้างนะครับที่มีผลต่อการแปรปรวนอากาศ นะครับเขาถามหาว่าปัจจัยใดนะครับมี มีผลต่อการแปรปรวนอากาศนะครับสองนะครับปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับสามนะครับปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาจากปัจจัยใดที่แตกต่างกันโอเคไหมนะครับข้อสองกับข้อสามเนี่ยนะครับจะมีความต่างกันตรงนี้ว่าเอลนีโญและลานีญาเนี่ยอันที่สองเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ว่าอันที่สามเนี่ยมันมีปัจจัยใดที่ต่างกันโอเคไหมคำถามมันต่างกันอยู่นะครับส่วนข้อสี่เนี่ยเขาถามว่าปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับส่งผลกระทบ นะครับอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ในด้านของข้อสามข้อสี่เนี่ยนะครับผลกระทบเนี่ยมันอยู่ที่เราจะหยิบยกณมุมมองไหนโอเคไหมครับถ้าเราหยิบยกมุมมองของสิ่งมีชีวิต หรือว่าระบบนิเวศในท้องทะเลเนี่ยนะครับเราหยิบยกตรงประเด็นไหนเช่นเราหยิบยกตรงปะการังหรือเปล่าหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็น เป็นพวกสัตว์ทะเลหรือเปล่า หรือนะครับในมุมมองของ การทำธุรกิจนะครับการประประกอบอาชีพนะครับเช่นชาวประมงเรายกในมุมมองนี้ขึ้นมาพูดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำตอบคำถามเนาะนะครับในตอนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองเนี่ยนะครับเขาถามว่าอะไรครับเขาถามว่าให้นักเรียนนะครับอธิบายสภาพอากาศในสภาวะปกตินะครับของมหาสมุทรแปซิฟิก อ่านะครับในสภาวะปกติเนาะพร้อมวาดภาพประกอบกระแสน้ำและทิศทาง นะครับว่าในสภาวะปกติเนี่ยคืออะไร ยังจำกันได้อยู่ไหมครับว่าที่เราเรียนเรื่องเอลนีโญลานีญาไปครั้งที่แล้วถูกไหมครับมันก็จะมีสภาวะอะไรครับมีสภาวะเอลนีโญ มีสภาวะลานีญาซึ่ง สิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้หรือว่าสิ่งที่เป็นตัวทำให้มันเกิดปรากฏการณ์นี้ครับคืออะไรครับลมอะไรครับลมสินค้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะปกติลมสินค้าเป็นอย่างไรนะครับเราก็เขียนมาเขียนทั้งทิศทางของกระแสลมและกระแสน้ำมานะครับเดี๋ยววันนี้มาสเตอร์ก็จะมาอธิบายเนาะ นะครับ เรามาดู ตอนที่สองก่อนก็ได้นะครับตอนที่สองน่าจะง่ายกว่านะครับเรื่องของสภาวะปกติ นะครับจำได้ไหมครับจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการเรียนกันมาเนาะครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนกันมาว่า ที่นี่นะครับ ว่าปรากฏการณ์นะครับเอลนีโญนะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากสภาวะที่ลมค้านะครับมีกำลังทำไมครับมีกำลัง ลดเขาเรียกอะไรกำลังอ่อนลงเห็นไหมครับมีกำลังอ่อนลงนะครับมีกำลังอ่อนลงทำให้ ก้อนเมฆเนี่ยนะครับมันมากระจุกกันอยู่บริเวณของทวีปอเมริกานะครับจนทำให้กระแส กระแสน้ำอุ่นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมากในทวีปอเมริกาโอเคไหม ส่วนปรากฏการณ์ลานิญานะครับก็คือมันมีกระแสลมนะครับที่ มีกำลัง มีกำลังแรงถูกไหมครับจนทำให้เกิดเป็นปริมาณกระแสน้ำอุ่น นะครับบริเวณของทวีปเอเชีย นะครับซึ่งปัจจัยที่มีผลให้กระแสน้ำเป็นเช่นนี้นะครับก็คืออะไรครับลมค้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ keyword มันอยู่ตรงที่ลมค้าถูกไหมเพราะฉะนั้นโจทย์โจทย์เขาถามว่าในสภาวะปกติเนี่ยนะครับลมค้าเป็นอย่างไร นักเรียนก็มาดูกันนะครับโดยปกติแล้วนะครับลมค้าเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่นะครับจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกหรือจากทวีปอเมริกานะครับไปทวีปเอเชียนะครับในคาบมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเส้นสีชมพูเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ของกระแสน้ำนักเรียนจะเห็นได้ว่ากระแสน้ำเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกเห็นไหมนะครับแล้วมันก็จะเคลื่อนที่วกกลับมาในตำแหน่งเดิมเราเรียกวัฏจักรนี้ว่าวัฏจักรการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรโอเคไหมครับยังจำได้อยู่ไหมโอเคไหมครับอันนี้ก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของน้ำ นะครับในสภาวะปกติซึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าสีอะไรครับสี สีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นกระแสน้ำเย็นถูกไหมและกระแสน้ำอุ่นคือสีชมพูโอเคไหมครับ โอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเนาะนะครับการไหลเวียนของกระแสน้ำเนี่ยมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะครับจะไหลจากฝั่งทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกอย่างที่มาสเตอร์บอกเนาะจึงมีผลพอกระแสลมมันพัดแล้วนะครับมันจึงส่งผลให้อะไรครับให้น้ำนะครับของมหาสมุทรมีลักษณะการหมุนเวียนไปในทิศทางเดียวกับที่ลมพัดนั่นเองนะครับ ช่วง กระแสน้ำอุ่นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับน้ำเย็นที่อยู่น้ำเย็นเนี่ย น้ำเย็นเนี่ยนะครับมันจะอยู่ส่วนล่างนะครับของมหาสมุทรนะครับมันจะเข้ามาทดแทนเนาะนะครับกับน้ำอุ่นที่มันไหลไปนะครับมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้เนาะนะครับซึ่งทำให้อากาศบริเวณที่เกิดกระแสน้ำอุ่นเนี่ยจะมีฝนตกและกระแสน้ำเย็นเนี่ยนะครับจะมีอะไรครับจะมีลักษณะที่แห้งลงโอเคไหมครับอันนี้คือวัฏจักรในสภาวะ normal หรือว่าสภาวะปกตินั่นเอง ถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่เป็นรูปแบบของการถามนะครับนักเรียนก็ตอบไปว่าที่เป็นลักษณะของ กระแสน้ำอุ่น เออโทษทีที่เป็นลักษณะของในภาวะปกติเนี่ยกระแสน้ำอุ่นเป็นอย่างไรนักเรียนก็วาดภาพประกอบนะครับสีชมพูนะครับคือกระแสน้ำอุ่นสีฟ้านะครับเป็นอย่างไรแต่ว่าปัจจัยที่ต้องเขียนเพิ่มไปก็คืออะไรครับลมค้านะครับในตอนที่สองเนาะนะครับในตอนที่สองนะครับก็ให้นักเรียนวาดภาพนะครับหรือจะ copy ภาพตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าวาดวาดภาพนะครับมาใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็เขียนคำอธิบายในตอนที่สองให้เรียบร้อยโอเคนะครับ เรามาดูตอนที่หนึ่งกันบ้างนะครับ เรามาดูตอนที่หนึ่งอันแรกนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะปัจจัยใดมีผลต่อความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับปัจจัยที่มีผลการแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับคืออะไร สักครู่นะครับ จากที่มาสเตอร์ได้ได้ได้อธิบายไปเนาะว่าปัจจัยที่มีผล เกี่ยวกับเรื่องของภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น มลภาวะต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นภาวะเรือนกระจกถูกไหมสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยในการแปรปรวนของสภาพอากาศ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆนะครับเช่นปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาต่างๆนะครับ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็ล้วนจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการแปรปรวนของสภาพอากาศทั้งสิ้นเนาะนะครับเรามาดูอันแรกนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับก็ได้แก่เห็นไหมครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งมีผลต่ออะไรครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลกถือว่าเป็นปัจจัยโดยหลักเลยนั่นแหละนะครับที่ทำให้ จากคำจากชื่อเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่าความแปรปรวนถูกไหมโดยสภาวะปกติเนี่ยอากาศมันไม่ได้แปรปรวนถูกไหมแต่ว่าปัจจัยใดล่ะที่ทำให้อากาศมันมีการแปรปรวนหรือว่าฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คืออะไรครับอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลกนั่นเองแล้วเราก็ตั้งคำถามกลับมาว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลกนั่นแหละมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับก็เกิดขึ้นจากอะไรครับการปล่อยก๊าซต่างๆขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจนกลายเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเอง นะครับ ข้อสองนะครับปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเกิดจากอะไร อ่าอันนี้ง่ายมากเลยครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากลมค้าถูกไหมครับอ่าก็ให้นักเรียนเขียนไปว่าลมค้ามันเป็นอย่างไรนะครับเอลนีโญนะครับลมค้าเป็นอย่างไรเอลนีโญลมค้ากำลังอ่อนแรงถูกไหม อ่าลานีญาลมค้ากำลังแรงนะครับแล้วอ่าลมค้ากำลังอ่อนแรงทำให้เกิดอะไรครับทำให้เกิดแห้งแล้งและเขาเรียกอะไรแห้งแล้งและ ฝนตกหรือว่า มีมีช่วงเขตน้ำอุ่นหรือว่าเขตน้ำเย็นในทิศทางไหนนักเรียนก็เขียนไปนะครับนะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับเอลนีโญและลานีญานะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจากลมค้าและมี feedback ยังไงนะครับนักเรียนก็เขียนไปนะครับเกิดกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นยังไงและพอเกิดกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นแล้วมาส่งผลอะไรให้กับ ทวีปนั้นๆโอเคไหม ส่งผลอะไรให้กับทวีปนั้นๆหรือว่าสิ่งมีชีวิตใน ภูมิภาคนั้นๆโอเคไหมครับ ข้อสามนะครับปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญานะครับเกิดขึ้นจากปัจจัยใดที่ต่างกัน อ่านะครับเกิดขึ้นจากปัจจัยใดนะครับก็คืออะไรครับ ลมค้าใช่ไหมมันพูดถึงลมค้าเหมือนกันนะครับลมค้ามีกำลังอะไรครับมีกำลังแรงและกำลังอ่อนแรงนะครับโอเคไหมครับ จริงๆอยากจะย้ำตรงข้อสองแล้วก็ข้อสามนะครับข้อสองข้อสามเนี่ยมันเกิดจากลมค้าทั้งคู่ถูกไหมแต่ว่าข้อสองเนี่ยอ่ะโทษโทษทีข้อสามเนี่ยเขาจะพูดถึงปัจจัยนะครับก็คือมันจะพูดถึงลมค้าเป็นหลักแต่ว่าข้อสองเนี่ยนะครับถึงมันจะเกิดขึ้นจากลมค้าก็จริงแต่ว่ามันจะพูดถึงอะไรครับพูดถึง เอลนีโญและลานีญาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับจากจากอะไรโอเคไหม เรารู้แหละว่ามันคือจากลมค้าแต่ว่าเราหยิบยกการอธิบาย การอธิบายถึง ลักษณะของมันเฉยๆนะครับว่าพอลมค้าเสร็จปุ๊บ step ต่อมานะครับก็คืออะไรครับมันพัดกระแสน้ำมาถูกไหมซึ่งมันทำให้ ทำให้ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่ามันทำให้ฝนตกมากในทวีปเอเชียนะครับเราก็เรียกว่าอะไรครับเรียกว่าปรากฏการณ์ลานิญาถูกไหมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ฝนตกเนี่ยในปริมาณมากๆเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจากกระแสน้ำอะไรครับกระแสน้ำอุ่นมันพัด มันมีการรวมตัวกันในปริมาณที่มากเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าลมค้ามันพัดกำลังแรงโอเคไหมในข้อสองให้นักเรียนอธิบายประมาณนี้นะครับ ข้อสี่ ปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญานะครับส่งผลกระทบอย่างไร นะครับนักเรียนก็หยิบยกมานะครับหยิบยกมาว่าเราจะพิจารณานะครับจากมุมมองไหนนะครับจากโจทย์ข้อนี้นะครับมาสเตอร์ก็หยิบยกประเด็นที่มาพูดถึงนะครับก็เรื่องของการเกิดเกิดผลกระทบก็คือเรื่องของการฝนตกนะครับฝนตกชุกนะครับในบริเวณของชายฝั่งอะไรนะครับถ้าเป็นปรากฏการณ์ ลานีญาถูกไหมก็จะมีฝนตกชุกในบริเวณของชายฝั่งตะวันออกโอเคไหมครับ และในทางกลับกันนะครับมันก็จะเกิดความแห้งแล้งในฝั่งตะวันตกนะครับเราก็หยิบมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อสี่เนี่ยปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยส่งผลกระทบอย่างไร นักเรียนก็หยิบยกมานะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับหยิบยกมาประเด็นประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เราต้องการจะตอบนะครับในตัวอย่างนี้มาสเตอร์ยกตัวอย่างก็คือ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องของความแห้งแล้งน้ำท่วมต่างๆแต่ว่านักเรียนบางคนอาจจะหยิบยกเรื่องของสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะหยิบยก เรื่องของ ที่ยกตัวอย่างไปเนาะก็เรื่องของการประกอบอาชีพนะครับการติดต่อซื้อขายการเดินเรือก็ได้ถ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าฝนตกเยอะเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำการค้าได้ได้ดีนักโอเคไหมหรือถ้าเราเป็นชาวประมงนะครับการประกอบอาชีพเนี่ยถ้าฝนตก เขตกระแสน้ำเปลี่ยนไปเนี่ยเราไม่สามารถจับสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับไป ไปทำขายไปทำประมงได้นะครับในปริมาณที่เท่าที่ควรนะครับหรือบางทีอาจจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่านักเรียนจะหยิบยกประเด็นไหนมาพูดถึง โอเคไหมนะครับจากที่มาสเตอร์อธิบายไปนะครับในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับก็เป็นลักษณะของเขาเรียกอะไรครับตัวอย่างนะครับข้อสอบที่มาสเตอร์ออกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้บอกว่าให้นักเรียน เขียนภาวะปกติมาอาจจะบอกว่าอ่ะนักเรียนเขียนปรากฏการณ์อ่ะอย่างเอลนิโยมาว่ามีลักษณะอย่างไรอ่ะจงวาดรูปนะครับแล้วก็อธิบายว่าเอลนิโยเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรบ้างโอเคไหมเกิดลมค้าอะไรครับลมค้าอ่อนแรงพอลมค้าอ่อนแรงมันมีกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นในภูมิภาคไหนบ้างนี่ครับคือตัวอย่างข้อสอบโดยคร่าวๆส่วนเรื่องปัจจัยต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเชิงความเข้าใจให้นักเรียนอธิบายหรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะของข้อสอบที่เป็นจับคู่ก็ได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับ part นี้นะครับเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยและลานีญานะครับมาสเตอร์หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับถึงถ้าอยากทบทวนยังไงมาสเตอร์นะครับได้อัพสไลด์ ในการสอนเนาะนะครับลงในอะไรครับลงใน Classroom ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปทบทวนเนื้อหากันได้นะครับหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับสามารถสอบถามมาสเตอร์ได้นะครับใน ไลน์ นะครับใครมี ไลน์ มาสเตอร์ก็สอบถามได้นะครับหรือว่าจะเมลมาใน Classroom ก็ได้นะครับเมลมาใน Classroom นั่นแหละนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะไปตอบโอเคไหมโอเคนะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับก็ เรียนกันเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับ